บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฟาติมาซาฮราฮัดยีอาวัง มาจากโรงเรียนดารุลฮิกมะห์นะคะ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสค่ะ หนูขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารที่อยู่ในเขมรนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ปกป้องและก็รักษาประเทศไทยของเรา จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่ได้รับบาดเจ็บและก็สาหัสค่ะ แล้วก็ขอให้พี่ๆหายไวๆค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายกวาริสบุโดครับประธานองค์กรแกนนำพัฒนาสังคมชายแดนใต้นะครับผมขอเป็นตัวแทนในการให้กำลังใจพี่ๆทหารพี่ๆตำรวจที่อยู่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมขอให้พี่ๆทุกคนรักษาตัวดีๆขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็กลับบ้านโดยปลอดภัยไปหาครอบครัวอย่างปลอดภัยนะครับครอบครัวรออยู่นะครับพี่ขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพัชริยาเจสมาจากองค์กรพัฒนาสังคมชายแดนใต้ค่ะ หนูขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารในชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็หนูรู้ว่าพวกพี่ๆเหนื่อยแต่อยากให้พี่ๆปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่เพื่อประเทศชาติไทยค่ะ และขอให้พี่ๆกลับมาโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ